สำหรับใครที่แบบชอบสไตล์คุณหนูเรียบร้อยเรียบร้อยดูเบาๆบางๆนะคะ ก็แบบดูแบบแลดูเป็นคนอ่อนโยนเนาะก็ใช้สีนี้นะคะ ใช้ใส่ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน love เพื่อนรักทั้งหลายนะคะ วันนี้นะคะ ปลาก็จะมาทำสีลูกแก้วโฮโลแกรมให้ดูนะคะทุกคนสีน่ารักมากพี่เจ้าของร้านนะคะ เขาเพิ่งจะซื้อมาให้เมื่อวันก่อนเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปลาจะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสีน่ารักจริงไหมแบบวิ้งวับมากเลย ก็ยังไงนะคะ ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของปลาด้วยนะ อย่าลืมนะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยไป โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราได้สีลูกแก้วโฮโลแกรมมานะคะ ก็จะไม่น้อยหน้าร้านไหนทั้งนั้นนะคะ วันนี้ เริ่มต้นกันเลยจ้ะ วันนี้นะคะ ปลาจะทาพื้นสีดำทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทาสีโฮโลแกรมนะคะ ลูกแก้วเนี่ยไว้ข้างบนได้เลยจ้า อันนี้ปลาจะทาแค่รอบเดียวนะคะ เพราะว่าลองทาสองรอบแล้วไปไม่รอด โอ้ยทารอบเดียวก็พอนะคะ พอได้หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปเตรียมหาแม่เหล็กที่ชื่นชอบแล้วก็พึงพอใจนะคะ มาดูดซ้ายดูดขวาดูดหน้าดูดหลังนะคะ ก็ดึงจนกว่ามันจะขึ้นนะคะ นี่มันก็เริ่มขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็จัดจนกว่าเราจะพึงพอใจนะคะ ถ้ายังไม่พอใจก็ดูดเข้าไปอีกนะคะ ใช้สีแม่เหล็กนี่แหละ ดูดไปดูดมาจนกว่าเราจะพอใจนะคะ โอเค นี่เริ่มเริ่มที่จะขึ้นมาแล้วนะคะ นี่วิบวับวิบวับ ถ้าไม่พอใจก็จัดไปอีกนะคะ นี่อีกนิดนึง โอเค ถ้าพึงพอใจแล้วเข้าอบได้เลยนะคะ ที่หกสิบวินาทีนะคะ วิ้งมาก โอเคจ้า ไปอบกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนรักเพื่อนเลิฟของเรานะคะ เราก็จะมาทาสีแดง แล้วก็ทาสีลูกแก้วลงไปเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้แม่เหล็กนะคะ ประจำใจของเราเนี่ยค่ะ ดูดเข้าไปเลยนะคะ ที่เล็บนะคะ ก็ดูดซ้ายดูดขวาดูดหน้าดูดหลังก็ดูดกันไปนะคะ ให้สีลูกแก้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค พอมันขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นที่พึงพอใจของเราทั้งสองฝ่ายนะคะ เราก็จะพาน้องเนี่ยไปเข้าอบเลยนะคะ ที่หกสิบวินาทีนะคะ ทุกคน นี่น้องก็จะวิงวิงสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เล่นกับไฟสุดๆไปเลยจ้า ไปอบกันเลยค่ะที่หกสิบวินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีเรียบร้อยเรียบร้อยสไตล์คุณหนูนะคะ ก็ทาบนสีไซรัปเลยละกันนะคะ ใช้สีลูกแก้วทาบนสีไซรัปแบบนี้ไปเลยจ้ะให้ทั่วๆเล็บนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้แม่เหล็กคู่ใจของเราเนี่ยค่ะ มาดูดเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่แบบชอบสไตล์คุณหนูเรียบร้อยเรียบร้อยดูเบาๆบางๆนะคะ ก็แบบดูแบบแลดูเป็นคนอ่อนโยนเนาะก็ใช้สีนี้นะคะ ใช้ไซรัปทาไปก่อนแล้วก็ทาโฮโลแกรมสีลูกแก้วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหลังเหมือนเดิมนะคะ พอได้เป็นที่พึงพอใจแล้วเราก็เข้าอบที่หกสิบวิเลยนะคะ บทสรุปสุดท้ายนะคะว่าเราจะเลือกทาสีโฮโลแกรมเนี่ยอยู่บนสีดำหรือว่าอยู่บนสีแดงดีนะคะ แบบนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะว่าคุณลูกค้าจะเลือกสีอะไรเนาะหรือว่าจะเป็นสีไซรัปแบบนี้นะคะ ก็ถ้างานเบาๆก็สีไซรัปแล้วกันเนาะ ก็แบบนี้เลย ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์นะคะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนเล็บของเราจริงๆ มันก็จะวิงวิงวับวับประมาณนี้นะคะ เห็นไหมทุกคนก็จะดูแบบน่ารัก วิบวับวิบวับนะจ๊ะ
ทุกคนคะ ถ้าดูคลิปของปาจบแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปาด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ